อ่ะ
อืม
มาต่อเรื่องอะไรดี
อ้าวก็เรื่องรวมไทยสร้างชาติเนี่ยพี่
อืม
เพราะว่าแล้วมันจะจังหวะพอดีเลยพี่พี่ที่พี่ฟองบอกว่าอะไรนะปรับครมใหญ่
อืม
เพราะว่าตอนเนี้ยเขาเขาเขาเก็บไว้ก่อนใช่ไหม
อืม
หนึ่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยที่ว่างลงในโควต้าของรวมไทยสร้างชาติอ่ะ
อืม อืม
นายกอาจจะบอกว่าอ๋อพอดีผมไปต่างประเทศพอดีภารกิจต่อเนื่อง
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วคือรวมไทยสร้างชาติอ่ะเหมือนก็ยังตกตบลงเขาเรียกว่าอะไรนะตบตีกันไม่สำเร็จว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีช่วย
อืม
แล้วตกลงจะเอากระทรวงไหน ตอนนี้มันเกิดเขาเรียกว่าอะไรนะ เกิดการแบบคุณคุณพีรพันธ์ก็บอกว่า ถ้าจะส่งก็ส่งคลัง
อืม
แต่กลุ่มทุนก็อาจจะอยากอาจจะลงตรงตำแหน่งอื่นหรืออะไรแบบเนี้ยเอ้ยหมายถึงว่ากระทรวงอื่นอ่ะ
อืม อืม
เออเนี่ยมันก็เลยเป็นจังหวะรอพอดีว่า แล้วแล้วโดยตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยคลังอ่ะทางกระทรวงการคลังเขาก็ยังไม่เดือดร้อนฮะ
อืม
ไม่มีรัฐมนตรีช่วยคนที่สามเขาก็ไม่เดือดร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นก็อาจจะยื้อไปได้ระยะหนึ่งไง
อืม
เพราะว่าเพิ่งปรับคอรมอไปอ่ะแล้วก็เพิ่งแบบถวายสัตว์เพิ่งเข้าเฝ้าอะไรไปแบบถ้าแบบมาช่วงนี้อีกมันก็จะ
อืม
ชิดกันไปนิดนึงก็อาจจะทิ้งระยะนิดนึง
ไม่แต่ว่านอกเหนือจากรวมไทยสร้างชาติแล้วเนี่ยต้องดูความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณ
อืม
เพราะคุณทักษิณเนี่ยเห็นไหม
อืม
วันที่ยี่ห้านี่ไปโคราชใช่ปะที่จะโอกับอุ้งอิงไปไปงานศพอ่ะ
ใช่ เออ
คนขับรถน่ะน้าป๊อกอ่ะน้าป๊อกอ่ะเออจำน้าป๊อกได้ไหม
เออ อืม
เออ
ได้
คือแต่ต้องบอกเลยว่าน้าป๊อกเนี่ยเป็นคนที่แบบน่ารักมาก
อืม
คือใครเห็นใครก็รักอ่ะ
อืม
เออสำหรับน้าป๊อกอ่ะอืม
นี่เขาเก็บศพไว้รอเลยนะ
ใช่อ้าวก็คุณทักษิณสั่งไว้ว่าให้เก็บศพเอาไว้เดี๋ยวจะกลับมาเผา
ใช่ อืม
แล้วก็ปรากฏว่าที่ปทุมค่ะเขาขึ้นป้ายใหญ่เลย
อืม
คุณทักษิณค่ะ จะไปงานบวชวันที่แปดเนี้ย
บวชใครนี่
บวชลูกนายกเทศมนตรี นายกเทศมนตรีธัญบุรี ซึ่งงานเนี้ยนะวันที่แปดมิถุนายนคาดว่าคุณทักษิณขึ้นเวทีใช่ไหม
อ่า
คนที่ลงสมัครนายกอบจในพื้นที่เนี่ย
อืม
ก็คงจะขึ้นเวทีด้วย
อ่า
อืมเพราะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าตอนเนี้ยคือคุณทักษิณเนี่ยแกเดินสายตลอดไม่เกรงใจอธิบดีกรมคุมประพฤติเลย
คือเรียกว่าคือคุณทักษิณเหมือนกับว่า
อืม
mission เขาอ่ะก็คือต้อง
อืม
ชนะเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นก็เหมือนไปช่วยหาเสียงเลยอ่ะ
อืม อืม
เออก็เลยไม่ได้มองประเด็นอื่นเลยอะไร
ไม่แต่ทีเนี้ยมันจะมีอยู่จุดหนึ่ง
อืม
มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจไปอ่านเจอที่สำนักข่าวอิสระค่ะ
อ่า
ซึ่งคุณประสานมฤคพิทักษ์เนี่ย เขียนบทความนี้เอาไว้
อืม
เออ คือทางคุณทักษิณเนี่ยที่ไปเจรจาใช่ไหม
ค่ะ
กับกลุ่มเนี่ย
อืม
กับกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยพวกกองกำลังอ่ะที่สู้สู้รบกับทหารเมียนมากันอยู่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ อ่า
ปรากฏว่าคือทางด้านตัวคุณทักษิณเนี่ย เราจะเห็นไอ้อะไรนะหนังสืออะที่ที่คุณทักษิณเขาจะให้บรรดากลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเซ็นอะลงนามอะที่คุณสุนัยผาสุกออกมาแฉ
อ่าฮะ
เออเพิ่งรู้นะว่า คือเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะที่คุณเป็นตัวกลางในการเจรจาเนี่ยนะระหว่างคู่ขัดแย้งเนี่ย คุณต้องให้เขาเนี่ยลงนามยอมรับให้คุณเป็นตัวกลางซะก่อน ให้คุณมีอำนาจซะก่อนในการเจรจา เพราะว่าเรื่องนี้มันมีกฎหมายระหว่างประเทศอยู่
อืม
นั่นหมายความว่าเนี่ยนะ คือคุณทักษิณเนี่ยปฏิบัติการครั้งนี้เป็นปฏิบัติการของคุณที่สุ่มเสี่ยงต่อความผิดในแง่ของกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม
เพราะว่านี่ทางคุณประสานลงไว้งี้นะที่ลงในสำนักข่าวอิสระเนี่ยบอกว่า
อืม อืม
ยู เอ็น เนี่ยเขาจะมีรายงานค่ะที่เป็นลายลักษณ์อักษรเลย ในเดือนกันยายนปีสองพันสิบสองคือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อืม
ในเรื่องผู้ที่ทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยหรือว่าผู้ที่เป็นตัวกลางในการเจรจาข้อพิพาทอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะ จะต้องเป็นฉันทามติของทั้งสองฝ่าย
อืม
คือเขาต้องยอมรับ แต่สำหรับคุณทักษิณเนี่ย พวกบรรดากองกำลังเขาไม่ไม่ยอมรับอะเห็นป่ะเขาไม่ยอมลงนามไม่มีกลุ่มไหนยอมยอมลงนามให้คุณทักษิณแม้แต่คนเดียวเลยนะแม้แต่กลุ่มเดียวเลยนะ
อืม อืม
พอรู้ไงว่าเฮ้ย คือคุณไม่เข้าใจอะกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันคุณจะมาแก้ปัญหาได้ยังไงเออเพราะนั้นไม่มีใครเนี่ยลงนามให้เลยแถมรัฐบาลทหารเมียนมาเองก็ไม่พอใจคุณทักษิณด้วย
อืม อืม
ที่บอกเลยบอกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยต่อให้รู้จักกันเนี่ยคือก็เห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ซึ่งนะกฎหมายระหว่างประเทศที่ว่านี้เขาบอกว่าคนที่ทำหน้าที่ โดยที่คู่พิพาทเนี่ยเขาไม่โอเคด้วยเนี่ย
อืม
คุณมีความผิดค่ะเป็นความผิดทางอาญาระหว่างประเทศ ตามสนธิสัญญากรุงเจนีวาปีหนึ่งเก้าสี่เก้า สามารถที่จะถูกฟ้องเป็นจำเลยในศาลอาญาพิเศษที่ตั้งเอาไว้โดยคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติได้
อืม
อันนี้เป็นข้อกฎหมายอ่ะที่ระบุเอาไว้อ่ะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ย มันก็เลยต้องมองย้อนไปถึง การปฏิบัติตัวของนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษมันจะมีข้อปฏิบัติตัวออกมาเลยแปดข้อที่เป็นระเบียบออกมา
อืม
ปรากฏว่ามันจะมีอยู่ข้อหนึ่งคือข้อสาม ระบุเอาไว้ว่าห้ามประพฤติตนเสื่อมเสีย เช่นการพนันใช้ยาเสพติดกระทำผิดทางอาญา
อืม
เพราะนั้นเนี่ย จนถึงวันนี้จำได้ไหมผู้สื่อข่าวเคยไปถามอธิบดีกรมราชทัณฑ์เรื่องนี้ ว่าถือว่าเป็นการกระทำผิดหรือไม่
อืม
ซึ่งน่าแปลกนะถ้าพูดถึงเนี่ย อธิบดีกรมราชทัณฑ์น่ะต้องออกมาบอกเลยว่าเฮ้ยไม่ผิดเนี่ยโดยปกติมันต้องบอกเฮ้ยไม่ผิดไม่ผิดนี่บอกไม่รู้ ไปนู่นไปถามอธิบดีกรมคุมประพฤติ
เออ
เออซึ่งตอนนี้อธิบดีกรมคุมประพฤติหรือบรรดาพวกเจ้าหน้าที่กรมคุมประพฤติหายเงียบเลย ไม่มีใครปรากฏตัวมาเลย
ชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่หมายถึงว่า
<laughs> เล่จริงๆ
เราก็ เราก็แบบไม่ไม่เคยแบบคือไม่เห็นออกมาคือเราคือในข่าวอาจจะพูดบ้างแต่แบบมันไม่ได้ทำอย่างเราเราก็ไม่ได้จำเลยว่าเฮ้ยดูเหมือนเขาเงียบไปไงก็เลยแบบว่าเอ๊ะตกลงเขาชื่ออะไร
อืม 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 อ่ะเดี๋ยวเราไปตามต่อแล้วกันตอนนี้ได้เวลาต้องพักก่อนพักก่อนค่ะ
เออเออ ค่ะ
มาต่อเรื่องของเมื่อกี้พูดทิ้งค้างเลยนะเรื่องคุณทักษิณใช่ไหม
อ่ามา ใช่
เออเรื่องกฎหมายระหว่างประเทศเออเนี่ยก็เพิ่งรู้นะว่ามีกฎหมายระหว่างประเทศที่ว่าเนี้ยแล้วมันไปตรงกันกับระเบียบอะของนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษน่ะนะคะ
อืม
ซึ่ง ตอนนี้รออย่างเดียวเลยอ่ะอธิบดีกรมคุมประพฤติเนี่ยจะว่ายังไง
ชื่ออะไรอ่ะก็บอกแล้วว่าชื่ออะไร
เออไม่รู้เหมือนกันว่าชื่ออะไรอ่ะแต่ว่าคนที่รับผิดชอบก็จะมีคนรับผิดชอบดูแลเป็นรองอธิบดีกรมคุมประพฤติใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่เออเออเออ
เออนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้คือคุณทักษิณเขาไม่ต้องให้มาที่บ้านแล้วไงเขาบอกแล้วเขาจะไปที่ที่เขตที่อะไรกรมคุมประพฤติเออเออที่นั่นเลย
ไปรายงานตัว อืม ซึ่งแต่ว่าอย่างกรณีคุณทักษิณเนี่ยเขาอาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ไปเป็นทางการไงคือเหมือนกับว่าไปช่วยเจรแบบลองลองดู
อืม อืม อืมอืม เขาบอกไว้เลยเขากำหนดไว้เลยการจะเป็นคนการเจรจาต้องได้รับการแต่งตั้งโดยเปิดเผย
เออ ใช่
จากคู่กรณีจะมาแอบทำแบบลับๆล่อๆไม่ได้
อันเนี้ยคือเขาก็จะเป็นเหมือนสไตล์ไทยๆอ่ะพี่เพราะว่าอะไรป่ะก่อนหน้าเนี้ยทหารซึ่งแบบเขาก็ไปแอบเจรจาแบบเนี้ยแต่ว่าอันนั้นเขาอยู่ในไลน์ของความมั่นคงไงเขาก็จะไม่ได้แบบเปิดเผยหรอกแต่ว่าอย่างคุณทักษิณก็เหมือนลองไปเจรจาดูแต่พอดีว่า
อืม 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 อืมอืม อืม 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 อืมอืม อืม
คุณนุ้งอิงมาให้สัมภาษณ์ไงว่ายอมรับว่าพ่อคุยจริง
เออ เออ
คือที่ผ่านมามันไม่มีมันไม่ได้มีการยืนยันไงว่าเอ้ยจริงไม่จริงไม่รู้แต่พอดีพอคุณ
<laughs> ไม่มีหลักฐาน <laughs> เป็นรายงานเฉยๆอืม
คุณอุ๊งอิ๊งมาให้สัมภาษณ์อ้าว
อืมอืม
มันก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงแต่เพียงแต่มันยังไม่ได้มีภาพอะไรทางการออกมาไงก็นี่ไงมันมีกระแสข่าวพี่ว่าเดี๋ยวพอคุณทักษิณพ้นการเป็น
อืม อืมอืม อืม อืม
นักโทษเอยเป็นผู้การพักโทษอะไรช่วงสิงหาใช่ไหม
อืม สิงหาอืม
เออนั่นแหละก็อาจจะมีการมอบหมายแต่งตั้งให้เป็นอะไรทูตพิเศษอะไรอย่างนี้บอกไม่รู้นะ
อืม เหรอ
เออ
ว่าไปอ่ะ ไม่ต้องพ้นหรอกคือยังไงก็เหมือนพ้นแล้วเนี่ย
เป็นแล้ว <laughs>
<laughs> คือคุณทักษิณจะไปไหนมาไหนก็ดูแบบอืมชิลมากเลยอ่ะ
อืม อืม
สบายมากๆอ่ะก็คุณทักษิณนะก็เนี่ยรอดูรอดูเรื่องเนี้ยประเด็นเนี้ยนะคะจากทางอธิบดีกรมคุมประพฤติจะออกมาพูดบ้างไหมเอ่ยคงไม่พูดแล้วมั้งเหลือเวลาอีกเท่าไหร่เนี่ยเดือนนี้เดือนละพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาโอ๊ยอีกสองสามเดือนเอง
อืม จะเกษียณเหรอ จะเกษียณ
ไม่ใช่คุณทักษิณไง
อ๋อจะอ๋อจะพ้นโทษจะพ้นสภาพ
เออก็จะพ้นแล้วเออ
อ่า
อืม แล้วก็รอวันที่ยี่สิบเก้าสำหรับคุณทักษิณน่ะรอดูเลยวันที่ยี่สิบเก้าทางอัยการจะว่ายังไง
ยี่สิบเก้าคือวัน คือวันพุธใช่ไหมตรงกับวันพุธพอดี
ว่าจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องเออว่าอัยการจะสั่งฟ้องไม่สั่งฟ้องกับเนี่ย
อืม
เรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่เคยให้ไปสัมภาษณ์ที่เกาหลีใช่ไหมแล้วก็พาดพิงถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละ
อืม อืม
อืม แต่ว่าดูทีท่าจากที่ก่อนหน้านี้โฆษกของทางอัยการเนี่ยออกมาพูดแบบเบาๆแบบคือเหมือนว่าดูคดีแล้วมันแบบเป็นปุยนุ่นมากเลยอ่ะเออสำหรับมาตราหนึ่งหนึ่งสองหนเนี้ยไม่เคยได้ยินมาตราหนึ่งหนึ่งสองแบบเป็นปุยนุ่นเท่ากับเคสของคุณทักษิณนี่เลย
เพราะว่าคุณทักษิณก็คือไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าคุณทักษิณให้สัมภาษณ์หรืออะไรนะแต่มันมีรายงานข่าวออกมาใช่ไหมที่บอกว่าคุณทักษิณน่ะคือตอนนั้นนะให้สัมภาษณ์ก็คือมีการเอามาแกะเทปแล้วก็บอกว่า
อืม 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 อืมอืม
ไม่ได้ไม่ได้ระบุถึงสถาบันแต่พูดถึงคนรอบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยคุณทักษิณยังไม่มีโอกาสชี้แจงก็เหมือนขอโอกาสในการชี้แจงก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องเป็นอะไรนะให้พิจารณาคดีใหม่อย่างเงี้ยหรอ
อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืม
หรือว่าอยู่ดียุติไปเลย
ไม่รู้ไงว่าจะออกมา
ไม่น่านะ
ไม่ไม่สั่งฟ้องอ่ะ
เออไม่สั่งฟ้อง
เออก็ไม่สั่งฟ้องอ่ะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ใช่เพราะ
อืมก็ตัดไปเลย
แต่เหตุผลมันต้องฟังได้ด้วยนะอืม
อืม ไม่จำเป็นต้องมานั่งชี้แจงเหตุผลนี่ก็ไม่สั่งฟ้องอ่ะก็ไม่สั่งฟ้องปกติอัยการก็ไม่เคย
อ๋อก็คืออัยการใช่ไหมเออใช่
เออก็มันสิ้นสุดทางด้านอัยการอ่ะอืม
เออไม่ฟ้อง
ก็บอกแล้วว่าคุณทักษิณแกชิวจะตาย
อืม
อืมส่งสัญญาณแล้วชิวยี่สิบเก้าโอ้
อื
<laughs> ตอนนี้คิดอย่างเดียวใครจะเข้ามาเป็นนายกต่อ
ม <laughs>